จุ๊บจุ๊บดีดิจุ๊บอ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บแก้มดิแก้มจุ๊บ
ดูดูดู เอ
เอ้ยเจอจุ๊บดีดิ
อดูทำตา
จุ๊บดีดิ
ดมแล้วทำไมทำตาแบบนั้นอู้
จุ๊บดีดิจุ๊บจุ๊บ
พี่ขุนบอกเหม็นเหม็น
จุ๊บจุ๊บ เอ้ยเอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บเอ้ยเอ้ยเอ้ยแซ่บหลายดิ
เออ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสีดอขุนเงินนะคะ นี่ก็มาอยู่กับพี่ชายใหญ่นะคะ พี่ขุนเงินนะคะ ดูดูเล่นดูเล่นกับพ่อ อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันคล้ายวันเกิดผมแล้วครับ ผมจะได้สิบสองขวบแล้ว
อ้าว
พ่อมีอะไรมาให้อะ
ครับบวยบวยประเจี๊ยบครับขอบพระคุณครับ
กินไหม
ครับ ว้า
โอ้
อร่อยหรือเปล่าลูก
กินนะคะ ต้องขอบพระคุณป้าเจี๊ยบนะคะป้าเจี๊ยบเอาบ๊วยมาให้ถุงหนึ่งนะคะ แล้วก็ลองดูว่าเขาจะกินไหมกินนะคะ พี่ขุนกินไหมน่ะ
กินอยู่ครับ
กินค่ะ แล้วก็มีกล้วยนะคะ มีกล้วยมาให้รถเข็นหนึ่งเลยค่ะ รถเข็นหนึ่งเต็มเต็มเลยค่ะ รถเข็นที่พี่ขุนเข็น
อุ้ย
เข็นของนะแน่แน่ดูเพราะอ๋ออะไรอะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
เอามาอีก ดูทำหน้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โหโอ้
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อยากกินค่ะอยากกิน
โอ้ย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  อู้
ขอนะคะ ขอนะคะ
เอา จะล้มทับพ่อไม่ได้นะลูก
พ่อก็ตกใจนึกว่าลูกจะนอนลงดูทำดูทำทำอะไรอย่างนั้น
เอ้ ย เฮ้ย
อะไร
ไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้
จะกินเขาให้ป้อน
เอาหอมก่อนหอม เอาหอมจุ๊บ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 เอาหอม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 จุ๊บจุ๊บจุ๊บพ่อก่อนจุ๊บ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 เอาหอมหอมหอมเอาหอมหอมหอมเอ้ยอ่ะหอมเอาจุ๊บจุ๊บหลวงไอ้จุ๊บดีดินี่นี่นี่
อ่าอ่า ดูอ่ะ ไหนใครอยากกินใครอยากกินทำยังไง
เอาหอมดีดิหอมพ่อก่อนหอมจุ๊บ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 
ดูค่ะดูมือ
จุ๊บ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 ว้ายขี้โกขี้โกอ่ะจุ๊บจุ๊บอ่ะจุ๊บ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 อ่ะจุ๊บจุ๊บพ่อกันเอ้ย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  อ่ะจุ๊บดีดิอ่ะหอมแก้มหอมแก้มเอ้ย หอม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  หอมหอมหอม
หอมหอมดูทำทำอะไรอย่างนั้น
เร็ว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 มาหอมพ่อก่อนเร็ว หอมก่อนอ่ะ
ทำหน้าแบบเหมือนเซ็งมาก
เนี่ยแก้มแก้ม จุ๊บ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 สูงบนบนจุ๊บจุ๊บจุ๊บอุ้ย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 
ไม่หอมหรอกพ่อ แต่จะกิน
ไม่ให้กินเด้อ พ่อไม่ให้กินเด้อ เอาหอมจุ๊บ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 เลย
<laughs>
จุ๊บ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 บนจุ๊บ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 รักกัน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 โอ้
กอดกอดกอด
ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยกินแล้วกินแล้วโอ้เรียบร้อยไอ้กินแล้วเอ้้ย
ไอ้กินแล้วโอ ย
เอาลูกไปเอา
หืมหืม
อร่อยไหม อะครับก่อนเอาเสียงหวานๆหน่อย
อร่อยชอบดูดูอ้าปาก
อะครับครับครับเสียงหวานๆหน่อย
อ้าปากจะให้ป้อนนะคะเนี่ย
อะครับหน่อยครับหน่อยครับหน่อยอะเสียงหวานๆหน่อยครับอัพอัพไอ้
<laughs> จะกอดอย่างเดียวค่ะถุงยางวิเศษ
อะเสียงครับก่อนเสียงหวานหวานอะเสียงหวานหวานหน่อยเสียงหวานหวานอะเสียงหวานหวานหน่อยเสียงหวานหวานจะเอาไปทำไมเอ้ย
เออดูอะไรอยู่ข้างหลังเอามาเดี๋ยวนี้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
<laughs>
ว้า ไอ้แสบนี่ ขอบคุณป้าเจี๊ยบก่อนครับเสียงดังๆเอ้ย
ครับขอบคุณป้าเจี๊ยบครับ
ขอบคุณครับอายอย
โอ้ได้เสียงกัด
อายอยอุ๊บอัพอุ๊บอัพ อร่อย จะกอดไปไหนเว้ยอุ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 ้ย
อืมกอดคอ ดูดูกอดพ่อเข้ามาเล่นด้วยกันพ่อ
อุ้ย
คอน่ะไม่มีแล้วคอน่ะ หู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 
เอาอีกไหม เอาอีกไหมเอาอีกไหมเอ้ย
เอาอีก
อ่าครับ เสียง
ฮะ
เสียงดังๆหน่อย อ่าครับเร็วเสียงอ้าว
อืม
อายุ อร่อยครับขอบพระคุณก่อนเร็ว
<laughs>
เอ้ย
ขอบคุณครับขอบคุณป้าเจี๊ยบครับ
ขอบคุณครับเอ้ย
เฮ้ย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 จะทำอะไรอย่างนั้น
อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย
อยากกินอีก
อุ้ย อุ้ยอร่อยอร่อยครับอร่อย อร่อยอร่อยโอ้ย
อะไรอยู่ข้างหลังเอามาเดี๋ยวนี
อุ้ย
้
ไม่ได้ เอาหอมแก้มพ่อก่อนจุ๊บจุ๊บแล้วสูงกว่าจุ๊บจุ๊บเอาจุ๊บจุ๊บจุ๊บเอาจุ๊บจุ๊บจุ๊บไปไปเอาไปเอาไปเอาไอ้
จะกอดคออย่างเดียว
จุ๊บจุ๊บจุ๊บดีดิจุ๊บเอาจุ๊บจุ๊บจุ๊บแก้มดิแก้มจุ๊บ
ดูดูดู เอ
เอ้ยเจ้จุ๊บดีดิ
อดูทำตา
จุ๊บดีดิ
ดมแล้วทำไมทำตาแบบนั้นอู้
จุ๊บดีดิจุ๊บจุ๊บ
พี่ขุนบอกเหม็นเหม็น
จุ๊บจุ๊บ เอ้ย
เออ
จะกระเดียมจะกระเดียมจะกระเดียม
ทำหน้า ดูตานะดูตาเขาดูอ้าปาก
ว้า
ป้อนเลยพ่อ
อู้ อู้
หูหู
อู้
ดูตา เอาอีก เสียงกัดนะ
เอาบุกบุยบุกบุยบุกบุย
กัดทั้งเม็ดเลยนะคะ
บุกบุกบุยบุกบุยบุกบุยบุกบุกบุยบุกบุยบุกบุยบุกบุกบุยบุกบุยบุกบุย
อื
เอ
มอ้อน
ย อืม อืม อืมอื ชุดรอชุดรอใกล้จะถึงวันคล้ายวันเกิดแล้วครับ
รักพ่อครับ
ใกล้ถึงวันคล้ายวันเกิดของผมแล้วโอ้ย
ดูทำดูทำ
โอ้ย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 
<laughs> พี่ขุนนี้ก็อยู่กับเรามาหกปีนะคะ หกปีแล้วมาตั้งแต่ปีห้าเก้านะคะ
เฮ้ยเฮ้ย
อยู่กับเราหกปี ตอนที่มาอยู่กับเราก็อายุหกขวบ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
นี่
โอ้ดูตา ทำอะไรแบบนั้นลูก
ทำอะไร ดูทำ ดูทำ
เอาเอามามามากินนมเลยกินนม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 
<laughs>
กินนมไม่งั้นเอาไปให้น้องหมดเลย ลงลง
อ้าว
เอา
ลุกแล้ว
เอาไหม เฮ้ยเฮ้ยไปไหนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อ้าว นี่
ดู ดูเอียงข้าง
เอาลงลงลงเอาลงลงลง
หลงหลงระวังนะหลงควารักระวังหลงอยู่ข้างหลังหลงออก
ลง เอาลงลง เอ้ยลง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  อ่า
ดูทำดูทำ หลงหลง เขาจะกินกับพ่อหรือเขาจะจะไล่หลงดูทำค่ะคุกเข่าค่ะ
ลงนี่ดิ ดีดี อ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยอะไรของเขา อืม อืม
อายอยอายอยครับอายอย หยุดให้กินแล้ว
ป้าเจี๊ยบมีของอร่อยอร่อยมาฝากหวานเลยนะคะ กรอบด้วยนะคะ
หยุดแล้วครับ หยุดให้กินแล้ว
แอะแอะ ดูพ่อบอกอยู่แล้วดูค่ะ นอนลงเลย เขารู้ว่าพ่อว่าพ่อจะออกจากเขาจะไม่เล่นกับเขา เขาก็รีบนอนลงเลยค่ะ
ต้องพูดภาษาช้างกับเขาครับ
พูดภาษาช้าง หืม นะคะหลงหลงระวังขาหลง ระวังขาพี่ขุน โอ้เสียงตด
ว้า อร่อยอร่อยอร่อยครับเสียงหวานหวานก่อน
ดูดูดู
เสียงหวานหวานเสียงหวานหวานไม่เอา
ดูด้วยว่าอยู่ข้างหลัง ดูสกอนพ่อ
เสียงหวานหวานไอ้ ว้าย ว้าย
ของอร่อยอยู่ข้างหลัง
เสียงหวานหวานหน่อยเออเสียงหวานหวานหน่อย
ดูทำ
อุ้ยอุ้ย
ดูทำดูทำ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่กินพ่อพ่อกินหมดเลยอ่ะ นี่ไม่กินพ่อกินแล้วอ้า
นั่นความรักกินแล้วพี่คุณไม่ได้กินเลย
โอ้อร่อย
เอามาพ่อเอามาของผม
โอ้แซ่บหลายแซ่บหลาย โอ้ยแสบเลย
ลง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 
โอ้ ย
ดูค่ะ ลงลงระวังลงแน่แน่แน่
ฮึบ
เอ็นลงไม่ได้นะคะหวงหวงพื้นที่หวงอาณาเขต เอามาสิพ่อ
เฮ้ยแสบแสบแสบโอ้แสบหลายแสบ
<laughs>
โอ้ยแสบหลายเด้ โอ้ยแสบหลายเด้โอ้ยแสบแสบแสบโอ้ยโอ้ยโอ้ยแสบหลายเด้
ดูมือ
ว้าย
<laughs>
โอ้ยแสบหลายเด้ บ่อยแสบแสบโอ้ยแสบแสบแสบเด้
อืมหืม
โอ้ยแสบเด้แสบหลายโอ้ยแสบหลายโอ
ไม่พอ้ใจอ่ะไม่พอใจอ่ะแน่แน่โอ้
ย
ดูดูค่ะ
โอ้แสบหลายเด้อ่ะ เอา เอา
นอนแล้ว
สูงบน มาสูงเอาอาปาก ว้าวโอ้อร่อยครับอร่อย
อร่อยจังเลยครับ
ปุ๊บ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  ไป เดี๋ยววันหลังให้แม่ๆมาชมความน่ารักของ ขุนใหญ่อีกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะโอ้ยพี่ขุน
บโอ้ย
หนูนอน